ผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ต้องการแค่คุณ
อืม ทำไมมาถึงเร็วจังคะ
ก็รีบร้อนมาหาคุณไง ผมใช้ช่วงพักกลางวันทำงานทุกอย่างให้เสร็จข้าวกลางวันยังไม่ได้กินเลย
คุณอยากกินอะไรฉันเลี้ยงเอง
อืมนานๆทีคุณภรรยาจะเลี้ยงข้าว ผมต้องตั้งใจเลือกร้านหน่อยแล้ว
อืม
อะไรฟึดฟึด โอ้โหหวานกันแล้วนี่นี่ พวกคุณช่วยระวังกันหน่อยสิตรงนี้มีคนอิจฉาอยู่หนึ่งคนนะ
อ๋อ
พวกเราจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ฝากคุณดูร้านด้วย
โห พวกคุณนี่ใจร้ายไปแล้วนะพวกคุณสองคนเนี่ยไปเดทกันทิ้งให้ฉันทำโอทีอยู่ที่นี่คนเดียว
ไม่เป็นไรตอนนี้วันทำงานมีงานน้อยเธอก็รีบไปเถอะ
อุ๊ย ซีซีของฉันน่ารักซีซีรักฉันที่สุด
ไม่ได้ ภรรยาผมรักผมได้แค่คนเดียว
ฮะ ได้เธอนะ
ท่านอินครับท่านอินครับท่านอินครับ
คุณอินคะ ให้สัมภาษณ์หน่อยนะคะคุณนายอินเพื่อจะเซ็นสัญญากับอเล็กเหรอคะพฤติกรรมของพวกคุณถือเป็นการหลอกลวงการค้าหรือเปล่าคะ
ท่านครับ
แต่งงานกันปลอมๆเหรอครับ
ท่านอินครับแต่งงานทิพย์จริงป่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ จริง
พฤติกรรมพวกคุณนี่ถือว่าหลอกลวงทางการค้าหรือเปล่าครับ
จริงเป็นยังไงคะ ตอบหน่อยค่ะอินคะ
ตอบหน่อยครับ
ด้วยค่ะ
ว่ายังไงคะ
หลอกลวงกันจริงๆเหรอครับจริงๆพวกคุณเป็นอะไรกันแน่ครับ
สามีภรรยาจอมหลอกลวงร่วมมือกันเล่นละครหลอกลวงการค้า
สามีภรรยาจอมหลอกลวงร่วมมือกันเล่นละครหลอกลวงการค้าชาวเน็ตพวกนี้เล่นสมจริงไปหรือเปล่าทั้งๆที่สองวันก่อนนะยังบอกว่าเธอเป็นคู่รักหวานชื่นกันอยู่เลย เปลี่ยนใจได้กว่าพลิกหน้ากระดาษอีก
ไม่สิเดี๋ยวก่อนนะดังนั้นนายเธอ ก่อนหน้านี้เรื่องพวกนี้ไม่จริงเหรอ
ตอนนี้จริงแล้วล่ะ
ไม่สิเขายังรู้นายไม่บอกฉันเลยอินซือเฉินเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีนี่มันไม่จริงใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องพวกนี้
คุณก็รู้เหรอไม่สิพวกคุณรู้กันหมดมีแค่ผมคนเดียวที่ไม่รู้พวกคุณแกล้งผมนี่
ฉันคุยกับทางนักข่าวแล้วช่วงนี้พวกเขาคงจะยังไม่ทำอะไรต่อ ซือเฉิน เรื่องนี้สรุปแล้วใครเป็นคนทำนายพอจะรู้ไหม
หรานซีเวยเป็นคนทำ
เขารู้ได้ยังไงอะ
อะไรนะ
แล้วก็งานเทศกาลแฟชั่นครั้งที่แล้วเขาก็เป็นคนทำ
ไม่ว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายเขาคืออะไร พวกเราต้องจัดการได้แน่
ไม่ได้ ฉันต้องโทรหาเขาถามให้ชัด เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปี
กลับมานี่
ตอนที่เขาทำเรื่องพวกนี้ก็แสดงจุดยืนและท่าทีของเขาแล้ว ถามเขาตอนนี้จะมีประโยชน์อะไร
ซือเฉินพูดถูก ตอนนี้มูลค่าตลาดของไวมอไม่ทันใดก็หายไปหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแล้วหุ้นก็ร่วงไม่หยุด เรื่องด่วนตอนนี้ก็คือแก้ปัญหา ทางที่ดีคืออเล็กซ์ยอมยกโทษให้แบบนี้ถึงจะลดแรงกดดันจากเสียงวิจารณ์ลงได้เยอะ
ฉันส่งอีเมลหาอเล็กซ์อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วกำลังรอเขาตอบกลับ
อ่ะฉันมีวิธีคือฉันคิดว่าพวกเราควรเตรียมให้มีการตรวจครรภ์และให้ซือเฉินไปตรวจครรภ์เป็นเพื่อนซีซีถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเน็ตสุดท้ายค่อยให้คุณย่าอินออกมาอธิบายว่าพวกคุณแค่ plan จะมีลูกแบบนี้ก็เบี่ยงเบนความสนใจได้แล้ว
ไม่ได้คุณย่าไม่รู้เรื่องอะไรด้วยจะดึงเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้
นี่ก็ไม่ใช่วิธีประชาสัมพันธ์ที่ถูกต้องที่สุดแต่แบบนี้เบี่ยงเบนความสนใจได้นะ
ช่างเถอะน่าฉันคิดว่านะฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นปาปารัสซี่เขามีข่าวฉาวของพวกดาราเยอะแฉออกมาพอทางนั้นมีประเด็นพวกเราก็เงียบใช่ไหมล่ะ
ฉันคิดว่าได้นะ
นี่ไม่เหมือนงานเทศกาลแฟชั่นครั้งก่อนที่เป็นแค่ข่าวซุบซิบ สัญญาแต่งงานกระทบโดยตรงกับไวมอลและซีซีรวมถึงราคาหุ้นของอินซื่อกรุ๊ป เราจะทำเหมือนครั้งที่แล้ว ที่มันนั่งภาวนาให้ผ่านไปไม่ได้หรอก
ฉันก็คิดแบบนั้น พวกเราควรเดินหน้าบอกความจริงกับทุกคน ขอให้พวกเขายกโทษให้
แต่เมื่อเป็นแบบนี้สถานการณ์พวกคุณจะตกเป็นรองอย่างมาก ยังไงซะพวกเรายอมรับความเสี่ยงนี้ ก็มีค่าตอบแทนที่ต้องจ่าย
ไม่เป็นไร ไม่ว่าจากนี้จะเกิดอะไรฉันกับซือเฉินจะแบกรับมันด้วยกัน
ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องเดือดร้อน
ประธานอิน พวกผู้ถือหุ้นรีบเรียกประชุมบอร์ดถามหาความรับผิดชอบจากคุณ ตอนนี้พวกเขารอคุณอยู่ในห้องประชุม
ฉันรู้ละ
เอาล่ะ ไปทำงานเถอะ ฉันไม่เป็นอะไร อืม
ดูแลตัวเองนะ
อืม
เออจะรีบทิ้งไปไหนเนี่ย อันนะ
โอ้โห
หวานมดขึ้นแล้ว
ไม่จบ นี่
น่าจะไม่มีเรื่องอะไรนะไม่เป็นไรหรอก
งั้นฉันส่งเธอแค่นี้นะ
อืมเธอมีถ่ายแบบอีกไม่ใช่เหรอรีบไปเถอะ
งั้นตอนนี้ฉันรีบไปก่อนถ่ายเสร็จแล้วจะรีบกลับมา
อืม
ไปแล้วนะ
ไม่ต้องห่วง อืม
อ้าวเนี่ยแหละ
นั่นไงนั่นไง
จริงด้วยนี่แน่ปลาเลยปลาเด็กลงปลาโดยเฉพาะ
มานะเพราะการแต่งงานปลอม
ดอยเลยเนี่ย
หุ้นตกหนัก
เออ
หมดแล้วเนี่ย
ดอยแล้วมีข้อไหมเนี่ยฮะ
จอม
บอกได้ไงเนี่ย
เลยปลาไปเลยมีไข่เน่าไหม
ใส่ไม่ดี
ไข่มาเน่าหรือยังเน่าแล้วปลาเลย
หามานะหามาได้
ใจดำคืนเงินเรามา
ใช่
คว้างเลยคว้างหมดแล้วเจ๊งกระป๋องการแต่งงานปลอมเพราะคนหลอกลวง
คน มาได้มาได้
หลอกลวงหลอกลวงไป
จริง
คนโกหก
ป้องกัน
เอาเงินเราคืนมาก่อนไปอ่ะคืนเงินมาก่อน
กู้ซีซี
ซือเฉิน
คุณไม่เป็นไรนะไม่เจ็บใช่ไหม
อะ เอาละซือเฉินฉันไม่เป็นไร แต่ว่ารุ่นพี่ช่วยกันไว้ให้ฉันทำเสื้อผ้าเขาเลอะไปหมด
ครั้งนี้โชคดีที่ได้คุณ ขอบคุณมากนะ
ได้ยินคำขอบคุณจากคุณ เสื้อผมเนี่ยถือว่าไม่เสียเปล่า
เอาละเอาละฉันไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรจริงๆนะ อ๋อ เออซือเฉิน นี่เหมือนไม่ใช่ทางกลับบ้านนะ
พวกเราไม่กลับบ้าน ผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
ที่ไหนเหรอ
สุดขอบโลก
อืม
ถึงแล้ว
อืม ที่นี่ทำไมถึงเป็นสุดขอบโลกล่ะ
ตอนเด็กมีครั้งหนึ่งที่ผมทะเลาะกับแม่ ผมหนีออกจากบ้าน แล้วผมก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ จนเดินมาถึงที่นี่ ตอนนั้นสำหรับผมแล้วที่นี่นะ ก็คือสุดขอบโลก ผมไม่รู้ว่าสุดขอบโลกอยู่ที่ไหน ดังนั้นเลยทำได้แค่ พาคุณมาที่สุดขอบโลกของผม ดูเร็ว
ฮะ ทำไมคุณคำนวณเวลาที่มาถึงที่นี่ได้พอดีเลย
ครั้งนั้นผมเองก็บังเอิญมาเจอ จากนั้นทุกครั้งที่ผมเจอปัญหา อุปสรรค ผมก็จะมาที่นี่ เล่นเกม ไร้สาระแบบนี้
ซือเฉิน ลำบากแล้วนะ จากนี้จะมีฉันอยู่กับคุณ
เดิมทีแล้วชีวิตก็มีเรื่องมากมายที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะทำ ก่อนที่จะเจอคุณ เรื่องนี้น่าจะถือว่าผมสามารถควบคุมได้ พอเวลาผ่านไปสักพักก็มีความกล้าพอ กลับไปเผชิญกับปัญหาพวกนั้น ถือว่าเป็นการชาร์จแบต
งั้นฉันชาร์จแบตให้คุณ
ปัญหาในครั้งนี้หนักหนามาก ถ้าไม่ชาร์จแบตให้เต็ม ก็คงรับมือได้ยาก
ไม่เป็นไร รับมือไม่ไหวก็ไม่ต้องทำ ยังไงซะฉันยังมีซีซี รายได้ของซีซีน่าจะพอสำหรับชีวิตธรรมดาของเราสองคนนะ ไม่ได้สิ คุณมีพวกของสะสมแพงๆอย่างเช่นโมเดลแต่ไม่เป็นไรโมเดลไม่ต้องเลิกเล่นก็ได้ฉันสามารถทำ ดี ไอ วาย ให้คุณได้ฉันจะทำ
ซีซี ผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ต้องการแค่คุณ